สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับวันนี้ เราหนีโควิดนะครับ นะฮะเราไม่ไปตลาดไม่ไปไหนไม่ไปห้างไม่ไปอะไรนะครับเราอยู่บ้าน แต่ผมนี่ก็เหมือนบ้านนะครับ จากบ้านโน้นมาสู่บ้านพี่จี๊ดเจเจบอนไซเจ้าจอมนะฮะอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ ซอยสามซอยสี่เดินไปมาหาสู่กันนี้ถ้าติดก็กักตัวทั้งตลาดเลยครับ นะถ้ามีคนใดคนหนึ่งติดนะฮะที่นี่ก็กักตัวง่ายหน่อยนะครับ เพราะนั้นวันนี้นะครับท่านอยู่บ้านนะครับ พวกผมอยู่ตลาดต้นไม้อยู่ชมรม บอนไซเจ้าจอมก็จะนำเสนอสู่บ้านเรียนแบบออนไลน์กันแล้วกันนะครับ วันนี้จะมานำเสนออะไรมาพบพี่จี๊ดเลยพี่จี๊ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวพี่จี๊ดมาดูไม้ เบาๆง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว นะมาดูกันครับ อ๋อ
พอทดพอทดเสร็จปั๊บเนี่ย
ลืมใส่แมส
พอทดเสร็จปั๊บเนี่ยอ่ะเราก็มันจะมีกิ่งนะครับตอนแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะมีกิ่งกิ่งกิ่งฝั่งนี้นะครับถ้าเราทดมาค่อนข้างนานแล้วเนี่ยตอนนี้แผลจะเต็มแล้วนะครับเนี่ยเนื้อเนื้อจะเต็มแล้วครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆ อ๋อเนื้อเต็มแล้ว
ใช่พอเรานั้นเสร็จปั๊บ
อันทดตอนปีแรกเลยเหรอฮะ
เอ่อเทคนิคตรงนี้ทำนะครับที่ผมทำก็คือว่าผมตัดทดก่อนนะครับตัดทดไปก่อนแล้วปล่อยเลี้ยงนะครับเลี้ยงกิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับเลี้ยงกิ่งไว้เรื่อยๆนะครับแล้วกิ่งฝั่งนี้มันก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับเราก็จะมาตั้งยอดแล้วก็เลี้ยงให้ใหญ่นะครับ แล้วผมก็มาจากทางการทดฝั่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ
อ๋อทดสองทดสอง
ทดสองใช่ครับผม
เพื่อสร้างกิ่งสอง
ใช่เพราะสร้างกิ่งสองแล้วคราวนี้คือหนึ่งเราได้หนึ่งกิ่งสองกิ่งหนึ่งกิ่งสองละ
สองแล้วจะหลังจะมาแล้ว
อ่าตอนนี้คือ
ทดไหมฮะทดไหมฮะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่ามีคัดกิ่งออกนะครับว่าเราจะจัดการยังไงต่อนะครับ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมเริ่มอ่าครับผม
คัดกิ่งอ่ะกิ่งกิ่งแรกกิ่งแรกกิ่งหนึ่งดูก่อนคัดกิ่งยังไง
อ่าคัดกิ่งอันนี้คือกิ่งกิ่งแขนงหลังนะครับอันนี้ได้ละนะครับซึ่งกิ่งแขนงหน้าเนี่ยอันนี้มันชิดไปนะครับผมจะออกเลยนะครับ
อ่าหลังหลังหน้า โอ้โหเสียดายนะครับ
นะครับ
อุ้ย โอ้โหไม่น่าเอาออกเลยนะฮะไม้จะจบแล้วตัดอีกแล้ว
แล้วผมก็จะ แล้วผมก็จะทดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาจัดการ
ไหนกิ่งแขนงหลังนี่
ใช่ครับ
น่าจะเอาตรงไหนพี่จิ๊ด
แขนงหน้าเดี๋ยวผมรอให้มันแตกมีตาอยู่แล้วครับนี่ใช่ครับใช่ครับ
รอรอรอมีตาอยู่สองสองสองตานี่นะ
ใช่ครับแล้วผมก็จะนั่นอีกทีหนึ่งอ่าส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยกิ่งกิ่งสองนะครับกิ่งสองเนี่ยแขนงหลังเนี่ย
อันนี้ หลังมีแล้ว
ระยะได้นะครับ
หน้าได้ไหม
หน้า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 ได้ครับผม
อ่าได้ห่างกัน
ครับก็ตรงนี้คือจะ ให้แค่นั้นก่อนนะครับอันนี้หน้าก็มาแล้วนะครับ
อ่าหน้านะฮะ
โอเคแล้วคราวนี้ก็ตัดทดเลยครับ
อ๋อโทษเพื่อที่จะเอาตรงนี้
เพื่อให้เกิดการเลี้ยวนะครับผมจะมาตั้งยอดตรงนี้
อ๋อตรงนี้
นะครับ
เข้าใจแล้วนะครับ
โอเคพอนั้นเสร็จปั๊บเนี่ย พอตัดทดมานะครับเราจะได้ กิ่งหลังนี่ครับ เห็นไหมครับ กิ่งหลังตำแหน่งมาแล้ว
อ๋อหลังเอานี่เลยเอานี่เลย
ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งสองแล้วหลังนะครับได้
พี่จิ๊ดจะไม่ไม่เอาไม่ทดอีกแล้ว
ไม่ไอ้สากิ่งหลังเนี่ยคือตำแหน่งอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วครับผม
อืม
แล้วก็พอมันน่าเสร็จปั๊บผมก็จะตรงเนี้ยเป็นกิ่งสามนะครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งสามเลยนะครับ เพราะผมจะจัดการในการทดนะครับ
อืม
ด้านนี้
อ๋อจะทดด้านบน
ครับผม
ในส่วนที่มันไม่ได้
ที่จริงอ่ะ ถ้าเราจะดึงอ่ะ ดึงขึ้นถามว่าได้ไหมมันก็ได้เห็นไหมครับ
อืมมันได้อยู่ได้อยู่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยกิ่งตามมันได้หมดเลย
มันมันมันได้ได้ได้ครบหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นไม่ต้องตัดก็ได้ครับ
อ่า มาไม่ตัดก็ได้นะครับแต่นะครับ
ถ้าจะตัดตัด
ผมจะทำการตัดทดตรงนี้เพื่อให้เกิดการเลี้ยวนะครับ
อ๋อจะให้ปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็กนะครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ นี่อ่ะตัวนี้จะคือยอด
อืม
นะครับ การเล่นมะขามนะครับ ก็คือว่าถ้าจะทำให้ให้ไม้เกิด กิ่งค่อนข้างเรียวนะครับ ก็จะหนึ่งคือเขาจะใช้วิธีการทดมาเป็น step step นะครับ
อืมอืมอืมมันมันมันจะเรียวมาเรื่อยนะเรียวเรียวเรียวอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับผม เนี่ยครับผม อ่าต่อไปเราก็จะทำการเข้าลวดนะครับ
เอานะครับทีนี้ก็
โอเคเข้าลวดนะครับผม
เข้าลวดนะครับ
การเข้าลวดนะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างมะขามเนี่ย ลวดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้อ่าเนื้อไม้เรา ตอบสนองกับลวดนะครับแล้วจะทำให้ไม้อะ โตขึ้นโตโตได้เร็วขึ้นนะครับ นะครับ เราก็จะเข้าผมจะเข้าตั้งแต่
อันนี้เข้ายอดใช่ไหม
ข้างล่างเลย นะครับ
อันนี้เดินเดินยอดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับหลักๆเลยผมก็จะขึ้น
อันนี้ลวดเส้นหลักตามตามหลักเลยนะครับ
ผมจะขึ้นไปที่ตัวยอดก่อน
เส้นที่หนึ่งเนี่ยพี่จี๊ดเข้าตั้งแต่โคน เสียบลงไปเลยแล้วก็รัดขึ้นมาแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ยอดเลยนะครับ อันนี้อันนี้ตามหลักการเลยเป๊ะเลยนะครับ เผื่อท่านจะไปนำไปใช้ ในการเข้าลวดของท่านนะครับ ละเอียดเลยช้าๆนะครับเดี๋ยวผมอธิบายไป เข้าลวดเส้นแรกก็คือแทงลวดลงไปแต่ใช้ลวดเส้นใหญ่นะครับเบอร์สี่เบอร์ห้า สี่จุดห้าได้ เพราะมะขามมันเหนียว
อ่า พอด้านปลายนะครับ นี่ครับต้องระวังนะครับ ปลายเนี่ย
เอ่อ
ผมจะทำการเข้าขึ้นไปกระดกกิ่งขึ้นไปเฉยๆนะครับ
เอ่อกระดกกิ่งยังไม่พันนะครับเพราะมันเล็กจัดยอดเล็กนะครับที่จะเอาทำเป็นยอดนั้นเล็กนิดเดียวนะครับ
อันนี้คือต้องระวังเลยครับผม
เพราะว่า
คือเข้าเข้าให้ชิดนะครับ เข้า
เอ่อเข้าให้ชิดนะครับ
เข้าให้ชิดนะครับ แล้วก็
กระดกขึ้นไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะกระดกไว้ก่อนนะครับ
นะครับ เราก็จะใช้ครีมนะครับ
ใช้ครีมช่วย
เพราะว่าปลายลวดมันจะค่อนข้างแข็งแล้ว
ใช้ครีมช่วยไอ้ตัวนี้บิดลวดเพื่อที่จะประคองยอดนะครับถ้าเราไปบิดกับ กิ่งมะขามซึ่งมันเล็กมันก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ประคองไว้เฉยนะครับพี่จี๊ดประคองไว้
อ่านี่ครับผม อันนี้ก็คือเราจะขึ้น
นะอันนี้เส้นแรก
ขึ้นไปประคองประคองกิ่งนี้ให้เลี้ยงให้โตนะครับ ให้โตให้ได้แบบว่าขนาดแล้วเราก็ค่อยมาเข้าลวดเขาอีกทีหนึ่ง
นะครับอันนี้ ลวดเส้นแรกนะครับต่อไปเส้นที่สองนะครับก็ใช้ลวดเบอร์ใหญ่เหมือนกัน นะครับใช้เบอร์ประมาณเบอร์ สามจุดห้า เบอร์สี่ เบอร์ สามจุดห้า นี่แหละ นะครับ ทีนี้เราก็จะไล่ขึ้นไปไม่ให้ลวดทับกันนะครับ นะเราจะเข้าคู่เส้นที่สองเข้าคู่กิ่งหนึ่งกับกิ่งสองนะครับ ใช้กิ่งหนึ่งกับกิ่งสอง นะถ้าถ้าขึ้นไม้ขึ้นหนึ่งสองได้ก็โอเคแล้วนะครับขึ้นสองหนึ่งสองตั้งยอดนี่ก็โอเคแล้วหลายปีแล้วไม้นะครับ
อย่างตัวนี้ก็สามปีนะครับ
สามปีอัพแล้วนะฮะ เส้นที่สองจับคู่ หนึ่งกับ กิ่งหนึ่งกับกิ่งสองนะครับ นะครับเป็นลวดเส้นหลักก่อนในส่วนของรายละเอียดนะฮะกิ่งย่อยๆแบบเนี้ย กิ่งแขนงกิ่งย่อยนี้ก็ต้องใช้ลวดเส้นเล็กลงไปอีกนะครับจะไม่ใช้ใหญ่ แต่ว่าเส้นหลักนี่ต้องเดินให้สุด นะครับ เนี่ยเข้ากิ่งหนึ่งก่อนนะฮะต่อไปกิ่งสอง นะครับใช้ลวดเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะข้อมือต้องแข็งนะครับ เราจะต้องจับ จับตรงโคนลวดโคนไม้นะครับ แล้วก็บิดที่มือขวานะฮะถ้าถนัดขวาบิดลวดนะครับ เราพยายามอย่าใช้กิ่งไม้เนี่ยเป็นตัว รับน้ำหนักเวลาเราบิดลวดเด็ดขาดนะครับ จะทำให้กิ่งไม้หักได้เลย หมายความว่ามือซ้ายประคองโคนไม้ลูกโคนลวดไว้มือขวาบิดลวดนะครับ คือกิ่งหนึ่งกิ่งสอง กิ่งแขนงก็คือกิ่งที่ย่อยออกจากกิ่งหลักนะครับกิ่งนี้นะครับ เราจะเดินหลังก่อนนะฮะหลังแล้วก็หน้าหลังหน้าไปนะครับ
เราก็โยกเหมือนตัว S อะครับผม
ให้มีลีลาให้บิดเอี้ยว
ใช่ครับ ใช้หลักการ
นะครับ
คล้ายๆ ตัว S เลยครับ
เพราะเพราะนั้นกิ่งแขนงต้องห่างกันนะฮะเพราะว่าเราจะโยกถ้าโยกได้ให้ให้ ให้ให้ตรงกิ่งมันมันอยู่โค้งนอกนะฮะโค้งนอกโค้งในนั่นเอง
ใช่ใช่ครับผม ใช้หลักการโค้งนอกโค้งใน
เดี๋ยวดูพี่จี๊ดจะลองเข้ากิ่งแขนงให้ดูนะครับว่าเข้ายังไง ก็ใช้วิธีการล้อลวดเหมือนเดิมนะครับ
อย่างอย่างอย่างกิ่งนี้นะครับเนี่ยอันเนี้ยเราก็เข้ามาคู่กับกิ่งนี้
นะครับ
นะครับแขนงหน้ากับแขนงหลังไอ้แขนงหลัง
แขนงแขนงหน้าแขนงหลัง
นะครับ เราสามารถจับคู่ให้กันได้เลย
แขนงหน้าหลังของกิ่งสองนะครับ ก็เข้าให้ดูสาธิตให้ดูว่า เวลาล้อเข้าไปอย่างเงี้ยฮะไม่ให้ทับนะครับ เอ่อแค่นี้จะไม่ทับนะครับถ้าลวดถ้ากิ่งยังไม่เยอะเนี่ยจะ ทับยากอยู่แล้วเพราะนั้นท่านต้องต้องระวังให้ดีตรงนี้ นะครับล้อลวดยังไงเข้ายังไงมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะหรือจะมาที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมเลยก็ได้นะครับ มาฝึกหัดคัดกิ่งเข้าลวดได้เลย ซื้อไม้มะขามไปต้นหนึ่ง นะพี่ยินนะ เอาสักสองสามต้นก็ดีเพราะเผื่อตายไงครับ
แล้วเราก็นั่นเหมือนกัน การทำกิ่งแขนงก็เหมือนกิ่งหลักนะครับเราก็โยกบิดเอา
อ่าบิด โยกบิดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำเป็นรูปตัวเอสนะโค้งนอกโค้งในเหมือนกัน
แต่เราก็พยายามดูตานิดนึงนะครับ เพราะถ้าอย่างตัวเนี้ย ผมก็จะให้เอาตาเนี้ยมาอยู่อยากได้ตาเนี้ยมาอยู่ฝั่งนี้ให้มันแตก เราจะได้ดึงมานี่นะครับ
เราก็ต้องบิดสิ
ใช่ครับจะต้องเกิดการบิดนะครับ
เกิดการบิดนะฮะ
เราก็จะดูตาเขาไว้คร่าวๆเลย
เอ่อบิดบิดไปตายไหมก็
ถ้าถ้าไม้เขาเรียกว่าบิดจนไส้แตกก็มีโอกาสทิ้งกิ่งเหมือนกัน
แต่ถ้าดูนะดูจังหวะการบิดเราเรารู้มือ
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
เราบิดอ่าเออ
ตานี้เราก็จะมานี่ละที่เรานั่นไว้
อ่ามาอยู่
ส่วนตาอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็เดี๋ยวมีกิ่งหลังตรงนี้นะครับ กิ่งแขนงหลังเอาไปนี้นะครับ เราก็มี
เขาเรียกบิดหาตานะครับบิดหาตา
ครับ ไม่ใช่บิดหาเรื่องใช่ไหมอาจารย์
เออไม่ใช่บิดหาเรื่องบิดหาตา
อ่า คราวนี้ผมก็จะเข้า
แต่สร้างจบก็สวย
เข้าเข้าเข้ากิ่งแขนงหลังนี้มาเก็บนั่นไว้เฉยนะครับ
ก็จะจะไปเกาะไว้ไหนครับ
แต่นี้คือถ้าเราเกาะไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการเสียบ
เสียบ
เขาเรียกว่าซ่อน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 ไฟไฟลวด
ซ่อนปลายซ่อนปลายเข็มซ่อนปลายนะครับ
หาลวด เราก็จะซ่อนไปที่นี่
อันนี้ซ่อนปลายเข้าไปในลำต้นนะฮะ ซ่อนปลายลวด
เอาไปขวักเอาไปขัดไว้
ทำให้ ให้ปลายลวดแหลมๆหน่อยหนึ่ง
นี่ครับ แล้วก็เดิน
นะฮะซ่อนปลายเพื่อให้ลวดมีกำลังนะครับ
ต้องต้องแทงลงอย่างนี้ครับ
ต้องแทงลงนะครับเพราะว่าลวดเดินลายไปทางโน้น ลายของลวดดู
อ่านี่ครับ
จะไม่ขัดนะครับขัดมันก็จะ พันกันยุ่งเลยครับ มองไปก็ตาลายนะฮะ
เขาบอกว่า ใครอยากเข้าลวดเก่งๆนะครับ ต้องไปฝึกคลายลวดก่อน
จะได้รู้เส้นลวด
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ตอนนี้กำลังฝึกไว้ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
ฝึกให้ฝึกให้คลายลวดแล้วต่อไปนี่จะเข้าลวดแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวตอบ มือหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมไปพาไปดูมือหนึ่งดีกว่าแวบ มาแล้วครับเนี่ยมือหนึ่งเลยครับเดี๋ยวพี่เจน อ่ามือมืออ่าเนี่ยมือหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ให้ให้ฝึกคลายลวดก่อน ที่ที่ที่กว่าจะเข้าได้เนี่ยพี่เจนต้องคลายลวดอย่างนี้ พอคลายลวดอีกข้อดีก็คือจะทำให้เห็น เส้นทางการเดินของลวด ว่าทำไมแกะลวดแล้วเนี่ยลวดไม่พันกันไม่ทับกันเลยหยิบเส้นไหนออกไปเนี่ยออกหมดเลย นะครับหมายความว่าไอ้เส้นไหนแกะเส้นไหนก็ได้ครับแกะออกไปแล้วมันสามารถที่จะเอาออกได้เลยนะครับ จะไม่พันไม่ทับกันนะฮะ ถ้าจะทับจริงๆก็น้อยจริงๆนะครับในรายละเอียดนะฮะเนี่ยนะนี่เป็นการแกะลวดนะครับวันนี้ แกะลวดนี้ใครๆก็แกะได้ถ้าเข้าลวดไร้ลายได้ดีนะครับ แวบมายังพี่จี๊ดอีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรออีกกิ่งนึง
อ่าพี่เหลืออีกกิ่งนะฮะจะเข้าโชว์อีกกิ่ง ท่านมาซื้อต้นไม้ไปนะฮะซื้อลวดไป ไปฝึกเอาลวดนั้นซื้อครั้งเดียวนะครับ
แล้วก็ใช้ได้หลายรอบ
เออใช้ได้หลายรอบเลย นะฮะถ้าเบื่อเล่นงานบอนไซก็ ทำราวตากผ้าได้เลยนะครับ ไม่ขึ้นสนิม
ไม่ขึ้นสนิมใช่ใช่
<laughs> ไม่ขึ้นสนิมเสื้อผ้าไม่เปิด นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่มีประโยชน์นะฮะซื้อลวดไปไม่ต้องห่วงนะครับ นะฮะลวดซื้อไปแล้วก็ได้ประโยชน์นะฮะใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำได้ นะครับลวดงานบอนไซ แต่ถ้าเป็นลวด ทั่วไปคือขึ้นสนิมแล้วก็ต้องทิ้งนะครับแข็งด้วยอันนี้ไม่แข็งนะฮะนิ่ม ดัดง่ายดูพี่จี๊ดดัดนะฮะหมุนติ้วๆเลย นะครับ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่กล้า ไม่รู้จะตัดกิ่งไหนไม่รู้จะบิดยังไงนั่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจก็มาศึกษาเรียนรู้กันที่นี่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ กิ่งหนึ่ง
เออกิ่งหนึ่งแล้ว
กิ่งสอง
เออ
แล้วก็กิ่งสามแล้วก็กิ่งหลังก็มีตำแหน่งแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะรอกิ่งให้ตรงนี้ให้โตเลี้ยงยอดนะครับ
แล้วมี เออกิ่งหลัง
เลี้ยงยอดตรงนี้ให้โตขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจบอีกทีหนึ่ง
โอเคตั้งยอด
ไม้ไอ้ตัวนี้ก็จะจบไม่สูงนะครับ
ประมาณสักฟุตครึ่งฟุตครึ่ง
ส่วนกิ่งหน้านะครับกิ่งหน้าเนี่ยก็คือถ้าเดี๋ยวจะเขาแตกตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะทำการเก็บไว้ถ้ามันมีตำแหน่งที่แตกมานะครับเราก็จะเก็บมาปิดด้านหน้าตรงนี้ไว้นะครับ
ครับ
นี่ครับ
โอเคเรียบร้อยเลยนะครับเพราะนั้นดูจบ ทำได้แน่นอนนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะดูจบสร้างงานได้แน่นอนนะฮะอย่างเช่นมะขามต้นนี้ที่พี่จี้ได้สาธิตไปแล้วในการคัดกิ่งเข้าลวด นะฮะคัดกิ่งก่อนเราก็มาเข้าลวดแล้วก็มาปรับทรงการบิดดัดโค้งงอคือการปรับทรงนั่นเอง นะครับก็จะส่วนใหญ่จะแค่นี้แหละครับงานบอนไซคัดกิ่ง นะครับเข้าลวดแล้วปรับทรงแต่ก่อนที่จะถึงวันนี้เราจะต้องสร้างไม้ไว้ก่อนนะฮะปลูกเพาะเลี้ยงไว้เยอะๆแล้วตัดทดให้ได้สัดส่วน ถ้าต้นสูงเกินไปไม่ดีนะครับมะขามมะขามนั้นก็จะมีซ่อนคอดินอยู่ข้างล่างเพราะนั้นก่อนที่ท่านจะมากำหนดกิ่งหนึ่งนั้นท่านจะต้องดูคอดินข้างล่างเผื่อด้วยนะครับไม่งั้นคอยาวนะครับนี่เป็นมะขามเฉพาะมะขามเท่านั้นไม้อื่นก็ไม่ค่อยเจอนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่จี๊ดเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับก็ขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.